ตลอดระยะเวลากว่า 7 ทศวรรษ Formula One มีนักแข่งหมุนเวียนเข้ามาสร้างสรรค์ผลงานกันอย่างมากมาย บางคนถูกจดจำในฐานะนักขับที่ดีที่สุดตลอดกาล บางคนถูกมองว่าเป็นตัวป่วน หรือเป็นตัวตลกให้แฟนๆได้พูดถึงกัน สถิติตัวเลขทั้งการลงแข่งในกลางปี และสถิติการคว้าชัยชนะ รวมไปถึงการคว้าตำแหน่งแชมป์โลก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำพวกเขาได้ วันนี้ Reflex Channel จะขอพาทุกคนไปดู 10 สุดยอดนักแข่ง Formula One ที่มีสถิติการคว้าชัยชนะในกลางปีได้มากที่สุด ตั้งแต่ฤดูกาลแรกเมื่อปี 1950 จะมีใครบ้างเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการ Motorsport มาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ อันดับที่ 10 นิกกี้ เลาด้า สุดยอดนักขับชาวออสเตรีย ผู้ที่เป็นสัญลักษณ์และแรงบันดาลใจของนักแข่งหลายๆคน ถูกยกย่องและได้รับการเคารพในฐานะตำนานคนหนึ่งของวงการ Formula One นิกกี้ เลาด้าลงแข่งในช่วงระหว่างปี 1971 ถึงปี 1985 เขาสามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ทั้งหมด 25 ครั้ง และมีตำแหน่งแชมป์โลกติดมือมา 3 สมัย ในปี 1975 1977 และ 1984 เขาจึงเข้ามาเป็นอันดับที่ 10 ของเราในคลิปนี้ อันดับที่ 9 จิม คลาร์ก นักขับสัญชาติอังกฤษอีกหนึ่งตำนานในช่วงยุค 60 จิม คลาร์กลงแข่งในช่วงระหว่างปี 1960 ถึงปี 1968 เขาสามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ทั้งหมด 25 ครั้ง และแปรเปลี่ยนเป็นตำแหน่งแชมป์โลกได้ 2 สมัย ในปี 1963 และ 1965 โดยฤดูกาลที่ถูกพูดถึง และเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำมากที่สุดของเขา คือฤดูกาล 1963 จิม คลาร์กสามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ถึง 7 ครั้ง จากการลงแข่ง 10 สนาม ซึ่งในเวลานั้นไม่มีใครสามารถทำลายสถิติเขาได้ นับว่าเป็นผลงานที่โดดเด่น และทำให้ชื่อเสียงของเขาถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้
In the Belgian Grand Prix, 32 laps of the road circuit, 280 miles.
อันดับที่ 8 แจ็คกี้ สจวต ตำนานนักขับชาวสกอตที่ลงแข่งในช่วงระหว่างปี 1965 ถึงปี 1973 อีกหนึ่งตำนานที่เคยลงแข่งในหลายๆรายการนอกจาก Formula One แจ็คกี้ สจวตสามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ทั้งหมด 27 ครั้ง มีตำแหน่งแชมป์โลกติดมือมา 3 สมัย ในปี 1969 1971 และปี 1973 หนึ่งในนักขับที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันกฎระเบียบเกี่ยวกับอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยในตัวนักแข่ง ให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทั้งการสวมใส่หมวกกันน็อก หรือการคาดเข็มขัดนิรภัยในการแข่งขัน ส่งผลให้การแข่งขันในทุกวันนี้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
Tension and feelings
อันดับที่ 7 ไนเจล แมนเซล นักขับจากแดนผู้ดี ผู้เป็นนิยามของความมุ่งมั่น เจ้าของแชมป์โลกหนึ่งสมัยในปี 1992 ไนเจล แมนเซล สามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ทั้งหมด 31 ครั้ง จากการลงแข่ง 14 ฤดูกาลในช่วงระหว่างปี 1980 จนถึงปี 1995 นักขับที่จัดได้ว่ามีประสบการณ์สูงมากที่สุดคนหนึ่ง และสามารถคว้าความสำเร็จมาได้อย่างมากมาย ทำให้หลายๆ คนยกย่องเขาในฐานะตำนานคนหนึ่งของวงการ Formula One อันดับที่ 6 เฟอร์นันโด อลอนโซ หนึ่งในตำนานที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในปัจจุบัน นักขับมากฝีมือชาวสเปน ผู้ท้าชิงคนสำคัญของไมเคิล ชูมัคเกอร์ และเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก 2 สมัย ในปี 2005 และปี 2006 เฟอร์นันโด อลอนโซ มีสถิติการคว้าชัยชนะในกลางปีมาครอบครองได้ทั้งหมด 32 ครั้ง หลังจากลงแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี 2001 เป็นหนึ่งในนักขับที่มีสไตล์การขับที่โดดเด่น และมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ฝีมือดีไม่มีตก แม้ว่าอายุของเขาจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และด้วยฟอร์มการขับในปัจจุบัน เฟอร์นันโด อลอนโซ ยังมีเขี้ยวเล็บมากพอสำหรับการคว้าชัยชนะครั้งที่ 33 ของเขาได้ หากเขายังไม่เลิกแข่งไป อันดับที่ 5 ไอตงเซียนา ตำนานนักขับชาวบราซิลที่ดีที่สุดตลอดกาลกับความสำเร็จมากมายที่เขาสามารถทำได้ ตลอดช่วงเวลาที่เขาลงแข่งขันตั้งแต่ปี 1984 จนไปถึงปี 1994 ไอตงเซียนาสามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ทั้งหมด 41 ครั้ง และเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก Formula One 3 สมัย ในปี 1988 1990 และ 1991 โดยเรื่องราวความสุดยอดของชายผู้นี้ เชื่อได้เลยว่าคงไม่มีแฟนๆ Formula One คนไหนไม่รู้จักเขาอย่างแน่นอน หนึ่งในนักแข่งผู้เป็นไอดอลและแรงบันดาลใจของใครหลายๆ คน ทั้งในและนอกสนาม อันดับที่ 4 อแลงโพส ตำนานนักขับร่างจิ๋วผมหยักโศกเจ้าของแชมป์โลก 4 สมัย ในปี 1985 1986 1989 และ 1993 อแลงโพสสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ถึง 51 ครั้ง จากการลงแข่งในช่วงระหว่างปี 1980 จนไปถึงปี 1993 นอกจากชัยชนะที่เขาสามารถทำได้อย่างมากมายแล้ว จุดเด่นหนึ่งที่อแลงโพสสามารถทำได้ดี คือผลงานการ qualify ที่เขามักจะจองตำแหน่งแถวหน้าใน grid start ได้ตลอด นี่จึงเป็นที่มาของชัยชนะที่เขาทำได้ในการแข่งขัน
Five model Williams in the hands of
และเราก็เดินทางมาถึง 3 อันดับสุดท้ายกันแล้ว ทุกคนคิดว่าเป็นใครบ้างครับ ให้เวลาคิด 3 วินาที และอันดับที่ 3 ของเราก็คือเซบาสเตียน เวทเทล นักขับพรสวรรค์สูงสัญชาติเยอรมัน เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก 4 สมัยติดต่อกัน ในปี 2010 2011 2012 และ 2013 อีกหนึ่งตำนานที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในปัจจุบัน เซบาสเตียน เวทเทล มีสถิติการคว้าชัยชนะในกลางปีมาครองได้ทั้งหมด 53 ครั้ง หลังจากลงแข่งครั้งแรกเมื่อปี 2007 ผู้สืบทอดบัลลังก์แชมป์โลกชาวเยอรมันต่อจากไมเคิล ชูมัคเกอร์ และขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในนักขับที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมแข่ง Red Bull Racing อีกด้วย อันดับที่ 2 ไมเคิล ชูมัคเกอร์ เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้อย่างแน่นอน กับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก 7 สมัย ในปี 1994 1995 2000 2001 2002 2003 และ 2004 ตำนานนักขับชาวเยอรมันที่ดีที่สุดตลอดกาล ที่เรียกได้ว่าเป็น iconic เบอร์หนึ่งของวงการ Formula One ได้เลย ด้วยบุคลิก พฤติกรรม และมุมมองทางความคิดของเขา ทั้งในและนอกสนาม ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ไมเคิล ชูมัคเกอร์ มีสถิติการคว้าชัยชนะในกลางปีมาครองได้ทั้งหมด 91 ครั้ง จากการลงแข่งใน 2 ช่วงเวลา คือช่วงระหว่างปี 1991 จนถึงปี 2006 และกลับมาลงแข่งอีกครั้งในช่วงปี 2010 ถึงปี 2012 สำหรับเรื่องราวและเส้นทางความสำเร็จของชายผู้นี้ เราเคยทำคอนเทนต์ถึงเขาไว้แล้ว ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูในช่องของเราได้เลยครับ และเราก็มาถึงอันดับที่ 1 ที่จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ ลูอิส แฮมิลตัน เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก 7 สมัย เทียบเท่าตำนานอย่างไมเคิล ชูมัคเกอร์ แต่ทว่าแฮมิลตันยังมีโอกาสที่จะทำลายสถิติการคว้าแชมป์โลกสูงสุดกับสมัยที่ 8 ได้ในอนาคต สุดยอดนักขับ Formula One สัญชาติอังกฤษ นักขับผิวสีที่ดีที่สุดตลอดกาล ผู้ที่เข้ามาทำลายทุกสถิติที่มีในการแข่งขันรถสูตรหนึ่ง ตั้งแต่การมาถึงของเขาฤดูกาลแรกในปี 2007 แฮมิลตันมีสถิติการคว้าชัยชนะในกลางปีมาครองได้มากกว่า 100 ครั้ง และยังสร้างสถิติการคว้าตำแหน่งโพลโพซิชันมาครองได้มากกว่าอีก100 ครั้งเช่นเดียวกัน นับว่าเป็นสถิติที่ยากแก่การทำลาย ซึ่งในอนาคตมันยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอีก หากว่าแฮมิลตันยังไม่เลิกแข่งไปซะก่อน มาถึงวินาทีนี้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยว่าท่านเซอร์ลูอิส แฮมิลตันคือนักแข่งรถสูตรหนึ่งที่ดีที่สุดตลอดกาลนับตั้งแต่การแข่งขันฤดูกาลแรกที่ใช้ชื่อว่า Formula One
Lewis Hamilton, the man from Stevenage, champion! Champion. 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 Champion! Champion of the world!
และนี่คือ 10 อันดับนักแข่งรถสูตรหนึ่งที่คว้าชัยชนะมาครองได้มากที่สุด แล้วทุกคนเห็นด้วยกับเราไหมครับ กับ 10 อันดับนักแข่งที่มีสถิติการคว้าชัยชนะมาครองได้สูงสุดในคลิปนี้ หากข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาดมาช่วยกันเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เช่นเดิมหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับเรื่องราวในการจัดอันดับในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ